แกะพัสดุของแพ็คการ์ดกันค่ะพัสดุรอบนี้มากล่องใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ
ไปดูกันนะคะว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง พี่พิงก็ยังคงอินกับการแพ็คการ์ดเหมือนเดิมนะทุกคน อุปกรณ์แพ็คการ์ดก็เลยซื้อเรื่อยๆเลยแล้วคือที่ร้านเขาห่อมาดีมากๆเลยค่ะ
แล้ว
เดี๋ยวเราเอา bubble ออกกันนะคะ และเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูทีละชิ้นนะ ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นกล่องใส่จั่วปังอุมีของแถมมาด้วยอันนี้คือพิกัดร้านที่พี่พิงสั่งมานะคะ
อัน
เดี๋ยวมาดูของแถมกันค่ะ ก็จะมีเป็นพวกหมากฝรั่งเป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็เป็นพวกกระดาษ memo ค่ะน่ารักขอบคุณมากๆนะคะ แล้วน้องเขาก็เขียนการ์ดมาด้วยลายมือน่ารัก ส่วนอันนี้เป็นกล่องใส่การ์ดนะคะ พี่พิงมีอยู่แล้วขอไม่แกะนะ แล้วก็อันนี้เป็นกล่องใส่จั่วปังพี่พิงซื้อมา 2 อันกล่องต่อไปเนี่ยพี่พิงไม่รู้ว่าอันนี้เป็นกล่องอะไรนะทุกคน
กล่อง
แต่ว่าพี่พิงจะเอามาใส่สติกเกอร์แผ่นเล็กๆอะค่ะ ดูดิมันน่ารักมากเลย แล้วเสียงคือฟินมากๆส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ
ส่วน
แต่ว่าจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะ พี่พิงยังไม่รู้เลยว่ากล่องไซส์ใหญ่อันนี้จะไปใส่อะไรก็ซื้อมาก่อนเพราะว่ามันน่ารัก ส่วนกล่องใส่จั่วปังเนี่ยสามารถใส่สติกเกอร์ได้ด้วยนะมาถึงกล่องสุดท้ายนะคะ
มา
เปิดมาเจอเซอร์ไพรส์ค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วคือยังไม่รู้นะว่ากล่องอันนี้จะไปใส่อะไรค่ะ เขาสามารถถอดตรงกลางออกได้ด้วยทุกคนเชื่อไหมว่าตอนนี้กล่องแพ็กการ์ดพี่พิงเต็มบ้านเลยค่ะ
ทุก